วิทยาลัยการอาชีพบ้านโป่ง วิทยาลัยการอาชีพบ้านโป่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บนพื้นที่ 50 ไร่ ธรณีสงฆ์วัดรางวาน ตำบลลาดบัวขาว อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ประกาศจัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2537 เป็นต้นมา กว่า 25 ปีแห่งความภาคภูมิใจ ที่ได้สร้างสรรค์ ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพออกสู่สังคม ให้ตรงกับความต้องการกำลังคนในการพัฒนาประเทศ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ภายใต้ปรัชญาที่ว่า ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา พัฒนาฝีมือ วิสัยทัศน์วิทยาลัยการอาชีพบ้านโป่ง มุ่งเน้นการจัดการอาชีวศึกษาและวิชาชีพ ให้มีคุณภาพมาตรฐาน ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ ชุมชน และสังคม โดยเน้นให้มีความรู้ ความสามารถ ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติวิชาชีพ ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา พัฒนาฝีมือ คุณธรรมและอัตลักษณ์สถานศึกษา ซื่อสัตย์ ตรงเวลา สามัคคี คณะผู้บริหารสถานศึกษา นางพัชรมน สุภพิรม ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบ้านโป่ง นายอนุชาจันสนิท รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายบัญชารัตนพฤกษ์ ครูชำนาญการพิเศษ ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางสาวปิตินัทพุกอ่อน ครูคศ1ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา การจัดการเรียนการสอน ระบบปกติและระบบทวิภาคี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประกอบด้วย สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก วิทยาลัยการอาชีพบ้านโป่ง มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์หลายด้าน รางวัลสถานศึกษาคุณธรรมต้นแบบอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ระดับชาติ มาตรฐานระดับ 5 ดาว ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2562 กิจกรรมเสริมสร้างหลักสูตร การพัฒนาคนดี คนเก่ง ของวิทยาลัยการอาชีพบ้านโป่ง พัฒนาต่อยอดสถานศึกษาคุณธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเป็นคนดี มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมการปลูกฝังค่านิยมด้านจิตอาสาและบริการชุมชน การออกหน่วยบริการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน เสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่ภายใต้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โครงการความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการ จัดพิธีลงนามความร่วมมือด้านการจัดการศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านโป่ง มีปณิธานที่แน่วแน่และมุ่งมั่นในการผลิตและพัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษาให้มีคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน อันเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป การศึกษาสร้างคน อาชีวะสร้างชาติ